ใครอายุ สี่สิบ บวกแล้ว คุณจะเข้าใจว่า โอ้ทำไมข่าวนี้เป็นข่าวดี เพราะว่าพอวัยมากขึ้น โดยเฉพาะพอวัยเข้าสู่เลขสี่ สี่สิบ บวกบวก เอ่อ สี่สิบ บวกเนี่ยนะคะ คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายหลายอย่าง สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือสายตาที่มันจะไม่สามัคคีกันแล้วนะคะ คำว่าสายตาไม่สามัคคีไม่ได้แปลว่าข้างหนึ่งไปซ้ายข้างหนึ่งไปขวา แต่หมายความว่ามันจะมีทั้งสั้นแล้วก็ยาว ปกติเอ่อก่อนหน้าที่จะอายุ สี่สิบ ใครมีสายตาสั้นก็จะสั้นอย่างเดียวใช่ไหมคะ ใครเอ่อแต่ว่าพออายุมากขึ้นมันจะมีทั้งสั้นและยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องแก้ไขปัญหาเอาเอง เช่น เปลี่ยนแว่นตาไปเป็นเลนส์ progressive นะคะ ซึ่งเอ่อการใช้งานก็จะ ยากลำบากนะคะ เพราะว่ามันเป็นเลนส์ที่แบบทั้งสั้นและยาวใน ในเลนส์เดียวกัน อาจจะต้องอาศัยการปรับตัว แล้วก็รวมถึงราคาก็ค่อนข้างแพงด้วย รวมถึงบางคนก็แก้ปัญหาแบบ manual ก็คือใช้วิธีการ ขยับมือเอา <laughs> นะคะ จะอ่านหนังสือก็ไปไกลหน่อย อ่านโทรศัพท์ ข้อความก็ไปไกลหน่อย อันนี้ก็คือใช้ manual นะคะ เพื่อแก้ไขปัญหา บางอย่างก็สามารถจะมองไกลได้ บางอย่างก็มองไม่ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่าที่บอกว่าเป็นข่าวดี เพราะล่าสุดตอนนี้เรียนได้ยินข่าวนี้มาหลายเดือนแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นทางการมากขึ้น เพราะว่า FDA ซึ่งก็คือเอ่อ อย.ของสหรัฐอเมริกานะคะ FDA ของอเมริกาอนุมัติให้ VIZZ หรือว่ายาหยอดตาตัวใหม่ที่ใช้รักษาอาการสายตายาว อนุมัติ approve เรียบร้อย ก็คือสามารถที่จะเอามาขายในท้องตลาดในเชิงพาณิชย์ได้แล้วนะคะ แปลว่ามันจะมียาหยอดตาที่รักษาอาการสายตายาวได้ค่ะ โดย ยาตัวนี้เนี่ยนะคะจะถือว่าเป็นทางเลือกใหม่ที่ช่วยให้ผู้ที่ใช้เนี่ยสามารถมองเห็นระยะใกล้ได้ชัดเจนมากขึ้น โดยไม่ต้องใส่แว่น เพียงแค่คุณหยอดตาวันละครั้ง โดยสามารถจะอยู่ได้นานสูงสุดถึง สิบ ชั่วโมงต่อวัน คือในปัจจุบันเนี่ยนะคะเอ่อมันมียาตัวหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เป็นยาหยอดตาอันเนี้ยยาก่อนตัวก่อนหน้านี้เปิดตัวมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันมียาตัวก่อนหน้านี้ แต่ว่าพอมันมีไอ้ตัวใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่า VIZZ เนี่ยนะคะ ยาตัวนี้มันถือว่าเป็นยาตัวท็อปเลย แล้วก็มีกระบวนการในการทำงานที่แตกต่างกัน ยาตัวเก่าจะไปกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเพ่งในตา ซึ่งแม้จะช่วยให้มองเห็นใกล้ได้ชัดขึ้น แต่ทำให้เกิดผลข้างเคียงอย่างเช่นหนักคิ้ว เพราะว่ามันจะเหมือนกับไปไปทำให้แบบตาเพ่งมากขึ้น คุณอาจจะรู้สึกหนักคิ้วหรือว่าเจอปัญหากับจอประสาทตา แต่จุดเด่นของของยาหยอดตาตัวใหม่นี้นะคะ มันทำงานต่างออกไป เพราะว่ามันจะไปเลือกออกฤทธิ์เฉพาะกับรูม่านตาเท่านั้น ไม่ไปรบกวนกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเพ่ง และการหดตัวของรูม่านตาจะสร้างเอฟเฟกต์รูเข็ม คล้ายกับการปรับรูรับแสงของกล้องให้แคบลง ทำให้โฟกัสระยะใกล้ได้ชัดขึ้น โดยไม่มีผลกระทบเหมือนกับยาตัวเก่า โดยยาตัวใหม่นี้เนี่ยนะคะ มีการอ้างอิงจากผลการทดลองทางคลินิกระยะที่สอง ทั้งหมด สาม โครงการ ออกแบบให้มีการควบคุมและปกปิดข้อมูลระหว่างผู้เข้าร่วมและนักวิจัย เพื่อความแม่นยำของผลลัพธ์ค่ะ โดยมีอาสาสมัครเข้าร่วมหลายร้อยคน ระยะเวลาในการใช้ยามากกว่า สามหมื่น วัน ผลที่ได้ก็คือผู้เข้าร่วมสามารถมองเห็นระยะใกล้ได้ดีขึ้น ยาออกฤทธิ์รวดเร็วหลังหยอด แล้วก็อยู่ได้นานประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน ไม่พบเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์รุนแรง พอมันมีผลการทดสอบทางคลินิกแบบนี้ก็เลยทำให้ FDA ก็ได้อนุมัตินะคะ เอ่อ ให้มีการขายยาตัวนี้ได้นะคะ โดยบริษัทก็บอกว่ายาตัวนี้จะเริ่มวางจำหน่ายในท้องตลาดประมาณเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ไตรมาสที่สี่ ของปี สองพันยี่สิบห้า โดยจะเป็นยาหยอดตาตัวแรก และตัวเดียวในกลุ่มนี้ที่ได้รับการอนุมัติจาก FDA นะคะ แต่ถึงแม้ว่าผลของงานวิจัยยังไม่ได้มีการเผยแพร่อย่างเป็นทางการ แต่ว่าในวงการจักษุวิทยาที่ เอ่อ ที่ดูเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ย เขาบอกว่ายาที่ได้รับการอนุมัติจาก FDA ก็ถือว่าเป็นสัญญาณว่าได้มีการผ่านการตรวจสอบด้านคุณภาพและความปลอดภัยในระดับสูงแล้ว ก็เชื่อมั่นได้ว่ามันมีความปลอดภัยในการที่จะได้ใช้งาน ไม่รู้ว่ามีใครได้อาจจะมีโอกาสที่จะได้ใช้ยาตัวนี้ในอนาคตอันใกล้นี้มาบอกกันบ้างนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าเผื่อถ้าวันหนึ่ง มันจะมาขายที่เมืองไทยจะได้เอามาทดลองใช้บ้าง <laughs> โอ้แต่เรื่องของ อวัยวะต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของตาเนี่ย อันนี้ อันนี้ต้องเตือนจริงๆนะคะ คืออะไรที่มันมีขายอยู่ตามท้องตลาดโดยที่ไม่ได้มีอย.ไม่ได้มีอะไรที่มารับประกัน เลยเนี่ย อันเนี้ยต้องขอจริงๆว่าอย่าซื้อมาใช้โดยเด็ดขาด โดยเฉพาะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตา เพราะว่า มันไม่ได้มีอะไรให้ขายตามท้องตลาดทั่วไปอ่ะ ถ้าตาพังตาเสียตาบอดขึ้นมาแล้วเนี่ย ชีวิตนี้คือแบบพังคือพังไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เพิ่งเห็นข่าวคิดว่าหลายคนน่าจะเห็นแล้วก็น่าตกใจมากที่เขามีการตำรวจไปจับไอ้เนี่ยคอนแทคเลนส์น่ะ คอนแทคเลนส์ที่ขายตามท้องตลาดที่นำเข้ามาแล้วปรากฏว่าพอไปตรวจสอบก็พบว่าไอ้น้ำยาที่แช่ตัวคอนแทคเลนส์น่ะมันเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำอ่ะแล้วมันก็มาขายในท้องตลาดโดยที่แบบน่ากลัวมากแล้วคิดดูว่าในท้องตลาดของเราเนี่ยขายคอนแทคเลนส์อะไรแบบนี้เป็นเรื่องปกติตามตลาดนัดตามตามตลาดนัดขายออนไลน์ราคาถูกมากๆโดยที่ไม่รู้ว่ามันถูกต้องมันปลอดภัยมันผ่านการตรวจสอบแล้วหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอย่าเห็นแก่ของถูก มากๆจนเกินไปนะคะ เอาความปลอดภัยเป็นหลัก ไม่ใช่เฉพาะตาอะไรที่เกี่ยวข้องกับร่างกายของเราเนี่ย นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ของปลอม ปลอมยี่ห้อดังๆที่ขายตามตลาดนัดขายตามออนไลน์ มันปลอมจริงๆ แล้วมันส่งผลกระทบกับสุขภาพร่างกาย คุณภาพชีวิตของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเพิ่มอีกนิดหน่อย ซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ หรือว่าซื้อจากร้านที่เป็น Official ของเขาเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ร้านที่เป็น Official ร้านที่เป็นทางการเอามาขายผ่านทางออนไลน์กันทุกๆทุกๆยี่ห้อแล้วอะเพราะตอนนี้ชีวิตของผู้คนซื้อของผ่านทางออนไลน์กัน เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะอันนี้ฝากไว้